สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 23 ธันวาคม 2021 กันครับ เริ่มที่ตัวแรกเหมือนเคยนะครับ ปรากฏว่ายูโรนะครับตีกรอบเอาไว้ให้แล้ว เรามี balancing อยู่ประมาณสัก 2 วัน เกือบๆ 2 วันนะครับ เมื่อวานนี้ที่ขอบบนของ balancing นี้เป็น initial resistance zone เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้ปักป้ายไว้นะครับ ถ้าเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ของเมื่อวานนี้ จะเป็นสัญญาณ bullish นะครับใน intraday time frame จากจุดนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้ว ถ้าเบรกได้ hold ได้ มีสิทธิ์สูงที่จะ expand range ขึ้นไปสู่ resistance zone ด้านบนๆนะครับ โดยที่ resistance zone ที่ใกล้ที่สุด หมายถึงใกล้ area breakout มากที่สุดเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงมากที่มันจะทะลุ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้พอเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ในช่วง US session ตลาดก็ expand range ขึ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค มาสู่วันนี้ เรามาสู่ main inflection point นะครับ นั่นก็คือที่ขอบบนของ balancing area ใหญ่นะครับ เรา balancing มานานมากแล้ว หลายวัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากลับมาที่ area ที่สำคัญแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ resistance zone นี้เลย ตอน real time นะครับ 13417 ถึง 13489 ขึ้นไปจนถึง 13735 ถึง 13828 เป็น area ที่ถ้าหากว่า seller จะกลับเข้ามา active นะครับใน intermediate time frame เนี่ย เราก็จะเริ่มเห็น seller กลับเข้ามา active ที่ area แถวนี้แหละนะครับ จึงปักป้ายไว้ว่าถ้าหากว่า break initial resistance zone จะเริ่มเป็นสัญญาณ bullish แล้วถ้า break นะครับขึ้นไปเหนือ resistance zone นี้ 13735 ถึง 13828 จะกลายเป็น bullish ทันทีใน intermediate time frame นะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดการ balancing breakout ออกจาก balancing หลายวันมากนะครับ เพราะฉะนั้น area นี้เป็น area ที่สำคัญ ถ้า seller จะกลับเข้ามา active ก็แถวนี้แหละนะครับ ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะกลับเข้ามา active โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เราเริ่มเข้าสู่คริสต์มาส เพราะฉะนั้นเนี่ย professional trader สถาบันการเงินทั้งหลาย ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะหยุดนะครับ เทรดเดอร์เขาก็จะหยุดในฝั่งสหรัฐเนี่ย ตลาดเริ่มมีvolume ลดลงมากแล้วนะครับ เหลือประมาณสัก 60%จากเดิม 100%เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย environment แบบนี้นะครับ ด้วย market context แบบนี้เนี่ย โอกาสที่มันจะเบรกออกจาก balancing ที่มัน balancing มายาวนานมากเนี่ย มันจึงมีโอกาสต่ำนะครับ เพราะฉะนั้น intermediate bias ของเรายังคงเป็น neutral อยู่ นั่นแปลว่า intermediate time frame seller น่าจะกลับเข้ามา active ได้ที่ area แถวๆนี้นะครับ ในขณะที่ด้านล่าง ตราบใดก็ตามนะครับที่ยัง hold อยู่เหนือ initial support ซึ่งเป็น area smaller time frame balancing breakout เนี่ย ตลาดยังโอเคอยู่ ยังมีเสถียรภาพอยู่นะครับ แล้วถ้าหากว่าลงมาจริงเนี่ย เราก็น่าจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active ด้วยซ้ำแล้วตลาดก็จะ balancing อยู่ในกรอบแถวๆนี้นะครับ ก็คือ part บนของ range นี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยูโรกลับมาเทรดอยู่ที่ main inflection point นะครับ ถ้า seller จะกลับเข้ามา active ก็ area แถวนี้แหละ ซึ่งถ้าหากว่า seller กลับเข้ามา active target ที่เป็นรูปธรรมนะครับ นั่นก็คือที่ area balancing breakout นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรมาดูพาวดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบเดียวกันกับยูโร โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราเห็นอยู่แล้วว่านี่คือ balancing อันเก่า ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ ประมาณสักเกือบ 1 วัน เราเห็นตลาดนั้น balancing จากนั้นเมื่อวานนี้ตลาด breakout นะครับ เช่นเดียวกันปักป้ายเอาไว้นะครับที่ initial resistance zone ถ้า break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone เท่ากับเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame นะครับ จากจุดนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ expand range ขึ้นสู่ upside นะครับ แล้วก็มาสู่วันนี้ก็เช่นเดียวกันกับยูโรตลาดมาเทรดอยู่ที่ main inflection point นะครับ ก็คือขอบของ balancing area ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้า seller จะกลับเข้ามา active ก็ area แถวนี้แหละนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance zone ขึ้นไปจนถึง naked VPOC 33782 นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถ break แล้ว hold อยู่เหนือ area นี้ได้ จะเป็นสัญญาณ bullish นะครับ เป็น confirmation ว่าตลาดนั้นจะ bullish ซึ่งจะ effect กับ intermediate bias จะต้องปรับจาก neutral กลายเป็น bullish นะครับ นั่นหมายความว่า area แถวนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้ว เราเริ่มเข้าสู่คริสต์มาส professional trader เริ่มหยุดโอกาสที่จะเบรกออกจาก balancing area ใหญ่นะครับ ก็อาจจะมีน้อย แล้วถ้าเบรกอาจจะ fail ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น area แถวนี้นะครับ จึงเป็น good trade location ในการ short โดยมี target ที่เป็นรูปธรรมนะครับ อยู่ที่ area balancing breakout ตรงนี้นะครับ ถึงได้ปักป้ายเอาไว้ว่าถ้าเบรกแล้วโฮอยู่ใต้โซนนี้จะกลายเป็นสัญญาณ bearish นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเราจะเห็น seller กลับเข้ามา active แถวแถว initial resistance zone หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ first test เราเห็นแล้วว่า seller กลับเข้ามา active นะครับ แล้วถ้าหากว่าสามารถเบรกลงไว้ใต้ pre market support ได้ 33284 ถึง 33388 ก็จะ confirm นะครับว่า seller กลับเข้ามา active แล้ว target downside นะครับ ก็คือที่ initial support และ area smaller time frame balancing breakout โอเค นี่คือ pound dollar มาดูทองคำนะครับ อย่างที่โพสต์ไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ บอกไว้ค่อนข้างเคลียร์แล้ว ว่าการที่ตลาดนั้น pull back กลับมาที่นี่นะครับ กลับมาสู่ area balancing breakout นี่คือ good trade location นะครับ แต่การที่จะเข้าเทรด long side ตรงนี้เนี่ย ก็บอกไว้ด้วยกำชับเอาไว้ว่า stop loss ควรวางไว้ใต้ HVN นะครับ นั่นก็คือ HVN เราอยู่ที่ 1784.30 โดยเมื่อวานนี้นะครับผม add level เพิ่มมาให้ด้วย ก็คือ 1782 นะครับ ถ้าหากว่ายังโฮอยู่เหนือ 1782 ได้ เหนือ HVN ได้ มีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active เพราะตรงนี้คือ good trade location ในการเทรด long side นะครับ บางคนอาจจะกลัวอาจจะตกใจ ตอนที่มัน first test มันดูเหมือนกลับขึ้นไป แต่พอกลับลงมาอีกรอบนึงนะครับ เราเห็น wide range bar เราเห็นบาร์ที่มันหน้าตาดูมันเป็น bearish เพราะฉะนั้นบางคนก็ทนไม่ไหวนะครับ ทั้งที่ตั้ง stop loss ไว้ใต้ HVN แล้วก็ตามนะครับ นี่เป็นบทเรียน เมื่อเวลาที่ตลาดนั้นมาเทรดอยู่ที่ good trade location เนี่ย สถาบันการเงินนะครับ เขาจะเข้ามาเทรดเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาตั้งแต่รอบแรกนะครับ จริงๆ เราไม่มีทางรู้นะครับว่าพวก Big Money พวกสถาบันการเงินเนี่ยจะเข้าตั้งแต่รอบแรกหรือไม่ เขาอาจจะเข้าตั้งแต่รอบแรกก็ได้ แต่มันไม่พอนะครับ เช่นสมมุติเขาอยากเทรด 5,000 ล็อตเขาอาจจะเข้าได้แค่ 3,000 ล็อต เหลืออีก 2,000 ล็อตเขาเข้าไม่ได้ เขาจำเป็นต้องดันตลาดให้หลุดนะครับ ซึ่งใน smaller time frame หรือว่า short term time frame เนี่ยเขารู้นะครับว่าที่ area ใต้นี้จะมีคนวาง stop loss ไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะดันให้มันหลุด จากนั้นเขาจะรับนะครับ ตอนที่ราคานั้นหลุดลงมา ใต้สวิงนี้เขารับแถวนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเข้าเทรด long side ได้ในจำนวนล็อตที่ค่อนข้างเยอะ นี่เป็น money game นะครับ ปกติ แต่ในภาพรวมใน context รวมนะครับ อย่างที่บอกไว้นานแล้ว ที่นี่คือ good trade location ในการเทรด long side นะครับ จากนั้นตอนนี้ราคากลับขึ้นไปแล้ว มีสิทธิ์นะครับที่จะกลับขึ้นไปถึงโซนนี้อีกรอบหนึ่งขึ้นไป retest ซึ่งถ้าหากว่าขึ้นไป retest ยังบอกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็สารภาพตามตรงว่ามันจะเบรกหรือเราจะเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ แต่ scenario ก็คือ seller กลับสามารถกลับเข้ามา active ได้ รวมถึงถ้าหากว่ามันเบรกเราก็น่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active อีกเช่นเดียวกัน เริ่มต้นตั้งแต่ 1822 ขึ้นไปจนถึงโซนนี้นะครับ ซึ่งเป็น area larger time frame balancing fail breakout นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้คงต้อง ดูประมาณนึงนะครับว่าจะมีปฏิกิริยายังไงกับแถวนี้ ซึ่งภายใน 1 วันไม่น่าที่จะรู้นะครับ อาจจะต้องลากยาวไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยซ้ำซึ่งอย่างที่บอกแล้ว professional trader เขาเริ่มหยุดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตาม market behavior ตอนนี้ ถ้าจะเทรดคงต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนที่พวก Big Money เขาไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำมาดู Bitcoin วันนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ ช่วงนี้ Bitcoin ยังคง balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ ที่ตีเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้จำเป็นต้องรอ ใครที่ไม่ได้เข้าเทรด long side อยากเข้าเทรด long side เนื่องจากว่าพอตลาดมาเทรดตรงกลาง range แบบนี้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้ง2 scenario นั่นก็คืออาจจะลงไป test อีกรอบนึงแล้วกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่เข้าเทรดกลาง range แบบนี้ stop loss มันค่อนข้างไกล แล้วก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า target ที่มันถ้ามันจะขึ้นไปถึงเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปถึงแค่ประมาณนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าเทรดตรงนี้จำเป็นต้องวาง stop loss เอาไว้ใต้นี้เลย ซึ่งไกลมาก ถ้าพูดถึง reward to risk ratio ไม่คุ้มนะครับ เนื่องจากว่า target มันอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือรอนะครับ รอให้ราคานั้นกลับลงมาอีกรอบนึง หรือถ้าดีกว่านั้นกลับขึ้นไป test area ด้านบน แล้วหาจังหวะ short จะ make sense มากกว่านะครับ เนื่องจากว่าใน intermediate time frame เนี่ย สถานการณ์ยังเป็น neutral bearish อยู่ เนื่องมาจากว่าตลาดนั้นยังโฮอยู่ใต้ area balancing breakdown นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ